สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทางหน้าช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับ 2567 วันนี้ผมมีฟุตบอลมาฝาก 1 ตัวนะครับ เป็นฟุตบอลที่ผมคิดว่าจากราคา มันแปลกที่ว่าบอล รองกลับกลายมาเป็นบอลต่อ แล้วก็น้ำก็มาทางบอล รองด้วยนะครับ อันดับ 16 นะครับ เจอกับอันดับ 8 นะครับ Nottingham Forest ภาพหน้าปกปะทะ West Ham United เตะเวลา 4 ทุ่ม วันนี้หลายท่านอาจจะไปฟุตบอลอย่างลิเวอร์พูลอย่างอาร์เซนอลอย่างสเปอร์ อย่างนิวคาสเซิลที่มีราคาสูงๆ แต่ของผมไปฟุตบอลราคาที่เปิดมาก็ลูก 97 แล้วนะครับ Nottingham Forest ปะทะสโมสร West Ham United เดี๋ยวเรามาดูทางด้านรายละเอียดของราคานะครับ คู่นี้นะครับอัตราต่อรองนะฮะอัตราต่อรองเนี่ยราคาเปิดนะครับ มาดูเปิดกันนะฮะเปิดอยู่ที่เจ้าบ้านต่อราคา 1x2 หรือราคาพูนะครับ เจ้าบ้านต่อที่ 2.60 นะครับ แล้วก็เสมอ 3.40 นะฮะแล้วก็ทีมเยือน 2.70 นะครับก็ต่างไม่เท่าไหร่แต่ตอนนี้ราคาล่าสุดคือราคาขยับขึ้นมาตอนณเวลา บ่ายโมงครึ่งนะครับบ่ายโมงครึ่งของวันนี้อยู่ที่เจ้าบ้านปรับลดลงเป็นสีแดงเลยเหลืออยู่ที่ 2.20 นะครับแล้วก็ราคาเสมอจาก 3.40 เนี่ย อัตราปรับขึ้นเป็น 3.60 แล้วก็ทีมเยือนจาก 2.70 เนี่ยปรับขึ้นมาเป็น 3.20 ตัวนี้ผมมองว่าไม่ธรรมดา อาจจะมีปัญหาอะไรในทีมของเวสต์แฮมหรือเปล่านะครับแต่เวสต์แฮมเวลาออกเยือนแล้วก็สู้ยิบตานะฮะนอตติงแฮมฟอเรสต์ในบ้านก็ดุดันนะผมมองว่าดุดันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของแฮนดิแคปเนี่ยจากราคาเสมอ 90 เสมอลบ10นะครับเสมอลบ10 ปรับขึ้นมาเป็นปอลบ10นะครับผม ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่ามันมาแล้วราคามันมาจากทางเจ้าบ้านแล้วเตะมุมค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับเตะมุมค่อนข้างที่จะนิ่งอยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านรายชื่อนะครับว่ามีใคร มีปัญหามีอะไรหรือเปล่าคริสวูดนะครับไม่รู้จักนะครับอันโตนิโอมิเกลอันโตนิโอนะครับไม่รู้จักนะฮะลูคัสพาเคสทว่าไม่รู้จักนะครับใครก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของตารางคะแนนนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผมอยู่อันดับ 8 นะครับเตะไปแล้ว 24 นัดมี 36 คะแนนนะครับก็ เดี๋ยวไปดูฟอร์มดีกว่ามันแปลกๆว่ะนอตติงแฮมฟอเรสต์เตะไปแล้ว 24 นะครับชนะ5มียิง 30 เสีย 44 เดี๋ยวดูในเย่าก่อนนะเย่าเป็นไงบ้าง เย่านี่ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทั้ง2ทีมแหละ เย่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เยือนเป็นไง เยือนนี่เวสต์แฮมดีนะอยู่อันดับ 7 เลยนะครับออกเยือนยิง12 18 ลูกใน12 เกมนะเสีย 25 เสียค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เสียนัดละ2ประตูโดยเฉลี่ยนะครับเป็นทีมที่มีเกมรุกนะครับแต่เกมรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์นี่ก็ ลุกได้อัตราเฉลี่ยได้1นะครับเดี๋ยวดูในบ้านเย่าก่อนนะครับเย่าเป็นไงบ้างเย่าในบ้านนะครับของ Nottingham Forest Nottingham Forest ในบ้าน12เกมยิงไป17นะครับเสีย20นะครับก็ถือว่ามีอัตราค่าเฉลี่ยการทำประตูอยู่ที่1ประตูกว่าๆต่อเกมนะครับผมเดี๋ยวเราดูราคาในหน้า เว็บไซต์นะครับ ดูราคาในหน้าเว็บไซต์กันบ้างนะฮะ มือถือผมก็จะเข้าอะไรได้รวดเร็วหน่อยนะครับเพราะมันเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ เนี่ยวันนี้คนก็จะไปเบรนท์ฟอร์ดลิเวอร์พูลกันไปเบนลี่กันต่ออาร์เซนอลต่อแพงๆกันนะครับฟูลแลมแอสตันวิลล่าก็สวยนะราคาพูสวยๆนะครับนิวคาสเซิลก็ ครึ่งลูกโคตรแพงนะฮะ ครับสวัสดีครับปะพงสวัสดีครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ปอเนี่ยในแอปไป-10แล้วนะฮะ 3.46 400 228 นะครับสเปอร์ก็แพงนะครับแมนซิตี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะ บอลพวกนี้คุณรอเล่นได้คุณรอเล่นได้หมดนั่นแหละรอเล่นครึ่งควบลูกแรกคุณเล่นไปเถอะ ไม่มาก็ตามเก็บพรีเมียร์ลีกแม่งหืดอยู่แล้วยังไงแม่งก็ต้องการแต้มนะครับแต่อยู่ที่ว่าเราต้องการบทวิเคราะห์ ที่มันค่อนข้างที่จะละเอียด ปรับแล้วปรับแล้วปรับแล้วเมื่อกี้เห็นไหมเมื่อกี้ปอ-5ตอนนี้ปอ-10แล้วเห็นไหมนี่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 นอตติงแฮมนี่นี่นี่นะดูนะดูนะ นี่เห็นไหมเห็นไหมขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วตัวนี้นะตัวนี้นะ ปอ-10แล้วนะครับเมื่อกี้นี้ปอ-5นะแน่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 รู้ทันรู้ทันนะครับ3 4 6เนี่ยเปิดมาลูก90แล้วนะครับ เปิดมาลูก90แล้วนะครับ ราคาใช้ได้นะใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมมองขอดูขอเจาะไปที่ตัวนี้ก่อน เจาะไปที่รูปบวกก่อนนะครับ ปึ๊บนะครับ11ต่อนะครับ เสมอ 0-0 11 ต่อนะครับค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ 107.9 เจ้ามือมองไปที่การเสมอ 1-1 นะเนี่ยเจ้ามือเนี่ยมองไปที่การมีประตูทั้งสองฝั่งจ่ายอยู่ที่ 6.4 เห็นไหมในความแปลกเนี่ย แล้วก็ 01 อ่ะ 01 อยู่ไหน 01 01 จ่าย 10 01 จ่ายแพง เจ้ามือมองว่าไงอ่ะ เจ้ามือมองว่า ทั้งสองทีมมีโอกาสทำประตูใส่กันนี่คือสิ่งที่เจ้ามือมอง นี่นะครับ ตัวนี้ 6.4 นี่เห็นไหม116.4 จ่ายน้อยสุด จ่ายน้อยสุดในตารางเลย เอาดิ งงดิงงนะครับนี่แหละคือสิ่งที่ผมใช้วิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ มันก็มีอัตราหลายอย่างที่เรานำมาผสมผสานกันเพื่อการลงทุนนะครับ เดี๋ยวไปดูฟอร์มล่าสุดของผมบ้างนะฮะ ของผมก็อันนี้ก็เป็น แนวทางที่อัปเดตเสร็จแล้วนะครับลงในกลุ่มไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ในกลุ่มก็จะมีตารางตัวนี้ให้เป็นตารางแนวทางของแต่ละวันนะครับเราจะอัปเดตลงมาถ้าวันไหนงานเยอะไม่ทันก็จะลงรูปภาพไปก่อนนะครับ ส่วนของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับ นะครับ 16 วันที่ผ่านมาก็มีแดงไป1วันนะครับเป็นฟุตบอลฮังการีวันนั้นไม่แทบไม่มีบอลเลยนะ วันนั้นเนี่ยแทบไม่มีบอลเลยผมบอกเลยและราคานี่โคตรสวยเลย ไอ้ทีมต่อเนี่ยต่อครึ่งลูกขาวเนี่ย ต่อสวยงามมากลงมายิงปะจบปุ๊บเลยกินราคาต่อแต่ไม่มีสกอร์เพิ่มนะครับนาที47ก็ตายไปนะครับ อย่างเวสต์บอมบิดอัลเปียนราคาขาดครึ่งควบลูกก็การันตีการมี1ประตูอย่างที่ผมบอกก็ นู่นเลยนะครับไปยิงท้ายเกมเลยถ้าไม่โดนดึงนาที60หรือ70กว่าก็คงจะมี2ประตูนะครับ ลาซิโอก็วันนั้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบาเยิร์นมิวนิกเนาะราคาไหลไหลแบบแปลกๆไหลลงไหลลงไหลลงผมก็งงนะ ราคาบาเยิร์นแม่งไหลลงแปลกๆหรือจะเป็นเพราะว่าแฮร์รี่เคนลงสนามก็ไม่รู้นะ แพ้เลย ยิง69ก็ครึ่งควบลูกครึ่งควบลูก -5 ไปแล้วนะ นาที69 70ก็อยู่ประมาณครึ่งควบลูก งงมากเลยแฮร์รี่เคนอยู่ทีมไหนก็ไม่ได้แชมป์นะครับ ต้องเอามาอยู่แมนซิตี้แล้วนะเพราะว่าแมนซิตี้คว้าแชมป์เยอะเหลือเกินนะฮะ ก็กลับไปที่ เวสต์แฮมนอตติงแฮมฟอเรสต์ต่อคือราคามันแปลกไงผมมองว่าราคามันแปลกคือถ้ามองอย่างเงี้ยมองอย่างนี้นะเจ้ามือเขามองมาที่นอตติงแฮมทำประตูแล้ว จบเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่รู้ว่าวันนี้นอตติงแฮมแม่งบุกแล้วและในบ้านนี้แม่งดุด้วยนะครับ มันเป็นบอลที่สู้นะผมชอบบอลที่สู้วิ่งสู้อะเพราะอะไรวะ มันมีโอกาสที่จะทำประตูได้แล้วมันก็มีโอกาสที่จะเสียประตูจากการขึ้นเกมรุกของมันนะครับ หลักๆรายชื่อเดี๋ยวเราไปดูตัวผู้เล่นนัดที่แล้วดีกว่าเราจะรู้ว่ามีใครบ้างในทีมนะครับเราจะต้องมาดูนัดล่าสุดนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์นัดล่าสุดเจอกับนิวคาสเซิลนะครับแพ้ไป 2-3 โอ้โหมันหยดไม่มีประตูเกือบทุกนัดอะในบ้านอะเอามาเดมาดูกันนะครับมา เดี๋ยวดูฟอร์มนี้ก่อนนี่ดูดิ บ้าหรือเปล่าทีมอะไรเนี่ย มีประตูทุกนัดวันนี้ไม่มีนี่ผมหมาเลยนะผมบอกไว้ก่อน หยาบเลยนะวันนี้ถ้าไม่มีประตูนี่หยาบเลยนะครับโอ้โหแล้วแพ้เป็นหลักเลย แพ้เป็นหลักชนะ2เกมชนะใครวะ ฮะชนะแมนยู ชนะแมนยูเหรอ ชนะนิวคาสเซิลเหรอยะไม่ธรรมดาเนี่ย โอ้โหแดงเถือกเลยในบ้านสู้อ่ะมันบอลที่สู้ผมบอกเลยแม่งบอลแม่งสู้มัน ดูตัวนักเตะกันนะครับเผื่อใครอยากจะรู้ว่านักเตะของนอตติงแฮมฟอเรสต์มีใครบ้างนะครับเดี๋ยวดูรายชื่อกัน แมตเซลอ้าวแล้วทุนเนอร์ผมไปไหนอะ ทุนเนอร์ไม่ได้ลงเหรอไม่ทุนเนอร์ไม่ลงแล้วโอ้โหรั่วเกินมึง แมตทุนเนอร์ว่ารั่วแล้วเจอแมตเซลว่ารั่วเข้าไปอีกนะครับตัวที่รู้จักนี่มีใครบ้าง นูโน่ตาวาเลส คารัมฮัสสันโอดอยนะครับ อีเลนกาของแมนยูนะฮะ นอกนั้นก็ กองหน้าใครวะ เอาคุณไทวอเอาวันนี้ใครวะเนี่ย ไม่รู้จักเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางของเวสต์แฮมนะครับไปดูเวสต์แฮมบ้างนะสโมสรเวสต์แฮมนัดล่าสุดนะครับเดี๋ยวดูว่าตัวนักเตะนัดล่าสุดที่โดนอาร์เซนอลกดขี้แตกขี้แตนไป 6-0 เนี่ยมีใครบ้างนะครับเดี๋ยวดูตัวนักเตะอยากรู้ อองฟรองเลเกล่าไม่รู้จัก เอสันอัลวาเรสไม่รู้จักทีช็อกเช็คไม่รู้จัก รู้จักนี่ครับ เจอร์ราร์ดโบเว่นนะฮะกองหน้าแล้วก็ เจมส์วอร์ดพราวนะครับ โมฮัมหมัดเยรูซาเล็มใครวะ เบนจอห์นสันไอ้คุณนะฮะ ไม่รู้ชุดนี้จะลงมาแล้วโอ้โหคะแนนติดลบกันหมดเลย คุณถ้าเป็น5คะแนนนี่แย่นะถ้าต่ำ6คะแนนนี่ถือว่าแย่มากนะ อ๋อเดวิดมอยนะฮะ โอ้โหนัดที่แล้วก็นะ โอ้นี่ยิงกันระเบิดระเบ้อเลยนะครับ 6-0 กองหลัง2ฮะ ซาลิบามากันเยสนะครับ อาร์เซนอลเนี่ยผมถ้าเกิดเป็นทำงานเป็นกรมตำรวจไทยเนี่ยผมจะให้ประมาณท่านรองตลอดนะครับ รองแชมป์อ่ะนะ เราก็แฟนอาร์เซนอลเนี่ยร้าวรานเลยนะฮะ วันนี้ไม่น่าจะพลาดในเรื่องของการเกิดประตูนะ นอตติงแฮมนี่เอาแล้วล่ะนะครับเวสต์แฮมนี่จะกู้หน้าได้หรือเปล่านัดที่แล้วก็โดนขยี้ขี้แตกเลยนะ ก็ฝากเอาไว้1ตัวครับสำหรับค่ำคืนนี้ฟุตบอลที่จะเกิดสกอร์นะครับ คาดการณ์ว่าจะมีประตูแน่ๆอย่างน้อย1ประตูแล้วนะครับจากทางเจ้าบ้านเนี่ยแม่งสู้ยิบตาแน่นอนนะครับเวสต์แฮมนี่จะแก้หน้าจากนัดที่แล้วได้หรือเปล่าก็ต้องมาว่ากันนะครับ ฝากเอาไว้1ตัวนะครับเตะเวลา 4 ทุ่มฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนอตติงแฮมฟอเรสต์ปะทะเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผม แล้วก็ ขอฝากนะครับแหล่งลงทุนดีๆเอาไว้นะครับฝากไวถอนไวไม่ต้องทำยอดเทิร์นมีกิจกรรมดีๆมี จับแจกรางวัลทุกเดือนนะครับผมจากผมเองนะครับแล้วก็ user 3 ตัวนะครับสำหรับผู้ที่ใช้บริการประจำนะครับก็ลุ้นรับรางวัล 1,000 บาท3 ตัวบนเมื่อวานก็มีคนถูกแต่ว่าไม่ได้รับรางวัลเพราะว่าสมัครไว้อย่างเดียวไม่ได้เล่นเลยนะฮะอันนี้ก็สนใจสมัครคลิกได้ที่ใต้ลิงก์นะครับผม ยินดีให้บริการครับยินดีดูแลนะครับแล้วเชื่อได้เลยว่าอันดับ1กลุ่มฟุตบอลอันดับ1ในประเทศไทย ไม่มีที่ไหนนอกจากฟุตบอลมหาสนุกคุณจะได้ความรู้คุณได้สาระคุณได้ความเป็นมิตรภาพคุณได้อะไรหลายๆอย่างถ้าคุณเข้ามานะครับใครแอดไลน์มาแล้วก็เดี๋ยวผมไปกดรับก่อนเพราะว่าตอนนี้ไลน์มันรู้สึกจะมีปัญหาตรงที่ว่าผมต้องตอบรับก่อนถึงจะคุยกันได้นะครับหรือใครแอดไลน์มาแล้วทักมาแล้วแล้วผมไม่เห็นผมไม่ได้ตอบกลับก็พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับขอให้ท่านโชคดีวันนี้ลุ้นกัน 4 ทุ่ม โชคดีครับ